สวัสดีค่ะ เรื่องหลอนตอนตี3วันนี้เป็นเรื่องของรุ่นน้อง รุ่นน้องคนนี้ชื่อว่าทัศน์ เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารที่ทำงานอยู่ ร้านนี้จะทำงานกันแบบครอบครัว เจ้าของร้านใจดีมาก ดูแลยิ่งกว่าญาติพี่น้อง รุ่นน้องมีหน้าที่เสิร์ฟและรอปิดร้านทุกวัน หลังๆ เจ้าของร้านเลยให้นอนเฝ้าที่ร้าน เพราะไปกลับที่พักค่อนข้างไกล ทัศน์ก็โอเค เพราะประหยัดค่าเดินทางได้อีก ร้านที่ว่าเป็นฟีลตึก3ชั้น ชั้นล่างเป็นแบบนั่งจิบไวน์กิน มีดนตรี ชั้น2เป็นแบบผับมีเพลงตื๊ด ส่วนชั้น3ว่างอยู่และเป็นที่นอนของทัศน์ ทัศน์บอกว่ามักจะเจอเรื่องราวแปลกๆอยู่บ่อยๆ ช่วงที่นอนเฝ้า แต่ด้วยความที่ทัศน์เป็นคนที่มีเซนส์เรื่องนี้อยู่แล้ว แถมทำงานเป็นกู้ภัยมาก่อน เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ทัศน์บอกว่าบางคืนจะมีเสียงคนเดินขึ้นเดินลงวนไปมาอยู่นาน บางทีก็มีชักโครกในห้องน้ำชั้น2กดเอง แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ชัดหลอนมาก ก็คือวันนั้นเป็นวันพระใหญ่ ร้านอาหารปิดเร็ว เพราะว่ารัฐบาลสั่งห้ามขายเหล้า ทัศน์ก็เลยเก็บร้านเร็ว และขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ชั้นบน นอนไปนอนมาก็หลับ ทัศน์บอกว่าอยู่ๆก็สะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกว่าหนาวมาก หนาวแบบเข้ากระดูกเลย แล้วก็รู้สึกหายใจไม่ออก เหมือนมีใครมานั่งทับบนตัว ทัศน์ลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่ว่าไม่เจออะไร ทัศน์ก็เลยคิดว่าสงสัยจะฝัน เลยไม่คิดอะไรมาก ดูเวลาตอนนั้นก็ตี2กว่า ทัศน์เลยลุกขึ้นมาปิดไฟแล้วนอนต่อ ทัศน์หลับไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกหนาว รอบนี้หนาวกว่าเดิม หนาวเหมือนนอนอยู่ในน้ำแข็งเลย ทัศน์บอก แล้วอาการหายใจไม่ออกก็มาอีก ทัศน์ก็เลยลืมตากะจะลุกไปหาผ้าห่มมาเพิ่ม จังหวะที่ลืมตาขึ้นมา ทัศน์บอกว่า ผมคิดว่าผมตายแล้วพี่ สถานการณ์ตอนนั้นแม่งโคตรน่ากลัวเลย ทัศน์บอกว่า ผมเห็นเป็นเงาดำๆ ผมยาวๆ ผมมองเห็นหน้าเขาไม่ชัดเพราะว่าปิดไฟอยู่ แต่รู้สึกเหมือนว่ามีน้ำอะไรไม่รู้เลอะเต็มตัวผมไปหมด และได้กลิ่นเหม็นๆเหมือนอะไรตาย ผู้หญิงคนนั้นนั่งทับตัวผมอยู่ แล้วก้มหน้ามาใกล้ผมมาก ตอนนั้นผมสติหลุดจะร้องก็ร้องไม่ออก ขยับตัวก็ไม่ได้ หัวใจแทบจะหยุดเต้น ผมรีบหลับตาปี ในใจก็นึกไปสารพัดว่าจะมีวิธีไหนหลุดพ้นจากตรงนี้ได้ ผมเลยนึกถึงตอนที่เคยทำกู้ภัย รุ่นพี่เคยให้คาถาหนึ่งมา เพราะเวลาเราไปเก็บศพ เราจะต้องมีบทท่องเพื่อไม่ให้วิญญาณตามเรากลับบ้าน ผมเลยลองนึกท่องในใจดู แล้วก็บอกเขาว่า เราไม่เคยรู้จักกัน ผมไม่ได้มาร้าย อย่ามาทำร้ายผมเลย ผมจะทำบุญไปให้ ผมพูดวนๆไปอยู่แบบนั้น จนสักพัก ผมก็รู้สึกว่าหายใจคล่องขึ้น และสถานการณ์ก็เริ่มปกติ ผมค่อยๆลืมตา เพราะกลัวจะเจอเขาอีก ปรากฏว่าไม่เจออะไรแล้ว ผมรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟแล้วตั้งสติ ตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับไปนอนห้องเช่า ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์ที่หลอนสุดก็คราวนี้ ทั้งๆที่เจอบ่อย แต่มาแบบนี้ผมก็ไม่ชินนะ ทัดบอก สมัยที่ผมทำกู้ภัยก็เจอบ่อยนะพี่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องหลอนในวันนี้ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกับเรื่องหลอนตอนตี3ได้ใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ